ฟังข่าวเรื่องของน้องเดลตันแล้วเนี่ยทำให้หมอนึกถึงหนังเรื่องชื่อ Lorenzo Oil บางทีคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่น้องเดลตันฟัง อาจจะทำให้ได้รับแรงบันดาลใจจากหนังเรื่อง Lorenzo Oil นะครับมาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริญนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้จากข่าวนะครับข่าวนี้ที่นี้เป็นข่าวของน้องเดลตันนะครับนะน้องเนี่ยป่วยเป็นโรคหายากนะแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องหาเงินพาไปรักษาเมืองนอก ค่ารักษาเนี่ย140 ล้านบาทโอ้โห โรคอะไรนะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่หมอพูดตอนต้นว่าเฮ้ยโรคนี้ คล้ายๆกับโรคในหนังที่ชื่อว่า Lorenzo Oil หลายท่านที่ คนที่ฟังอยู่ที่อายุเท่าๆหมอเนี่ยนะอาจจะเคยดูหนังเรื่อง Lorenzo Oil นะ หลายท่านอาจจะลืมไปแล้วแต่หนังเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับ ตัวหมอด้วยนะให้กลายเป็นหมอ <laughs> นะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะที่มีลูกป่วยเป็นโรคหายากนะครับมาฟังกันดู ก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องน้องเดลตันก่อน คุณพ่อคุณแม่ของน้องเดลตันเนี่ยก็ทำ Facebook ของน้องเดลตันขึ้นมาชื่อว่าเดลตันน้อยสู้ MLD Metachromatic Leukodystrophy โอ้โหฟังชื่อแล้วนี่คือ โรคอะไรเราก็ไม่รู้จักนะตัวหมอนี่ก็ไม่รู้จักนะต้องบอกว่าเป็นโรคค่อนข้างหายาก แต่คำว่า leukodystrophy เนี่ย โรคเนี่ย หมอรู้จัก คำว่า leukodystrophy เนี่ยหมอรู้จัก คุณพ่อคุณแม่ของน้องเดลตันเนี่ยก็อธิบายว่าน้องเนี่ย ป่วยเป็นโรคหายากตอนนี้น้องอายุ 2.4 ขวบ แต่โรคเนี้ยค่ารักษา100 ล้านกว่าบาทนะครับนะเกินกว่าฐานะคุณพ่อคุณแม่จะรักษาได้ โรคนี้อาการเป็นอย่างไรเขาบอกว่าโรคเนี้ยเขาบอกว่าน้องเนี่ยอยู่ดีๆตอนแรกอายุขวบหนึ่งก็พัฒนาการตามปกติแต่พอหลังขวบหนึ่งไปแล้วเนี่ยเริ่มมีการพัฒนาการถดถอยจากที่เคยยืนได้นะก็เริ่มยืนไม่ได้นะกลับมาเป็นคาน จากที่เริ่มกินได้ก็เริ่มกินได้น้อยลงกลืนลำบากเริ่มมีการสำลักและ เวลาถ่ายเนี่ยเขาบอกว่าเวลาถ่ายเนี่ยน้องเนี่ยจะต้องร้อง โอดโอยเลยเวลาถ่ายทุกครั้งนะครับนะ แล้วเขาบอกว่าโรคเนี่ยถ้าพัฒนาการมันต่อไปเนี่ยระบบต่างๆเนี่ยจะทำให้น้องกินไม่ได้กลืนไม่ได้และสุดท้ายหายใจเองไม่ได้ โรคนี้คือโรคอะไรเดี๋ยวหมอขออธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับจากคำว่า leukodystrophy ที่หมอรู้จักก่อน Leukodystrophy leuko ก็เหมือนเม็ดเลือดขาวใช่ไหมแปลว่า white นะ dystrophy คือ abnormal growth หรือแปลว่า degenerative แล้วกันแปลว่าถดถอยหรือว่าหดหรือฝ่อไปก็ได้เอาแบบนี้นะก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าเป็นโรคทางสมองที่ทำให้สมองส่วนที่ชื่อว่า white matter มันค่อยๆหดไป ในสมองของเราเนี่ยมันจะมีเซลล์สมองที่ชื่อว่า neuron ใช่ไหม neuron เนี่ยเป็นภาพตรงกลางนะท่านจะเห็นว่ามันมีขาหลายๆขาแล้วก็มีปลายขาไปนะ ใช้คำพูดว่าเวลาสมองคนเราสั่งการเนี่ยมันจะสั่งจากไอ้ตรงกลมๆก่อนนะและไปตามปลายทาง เปรียบเสมือนคนเราขับรถไปที่จุดหมายนะท่านดูนะท่านดูนะ โดยปกติคนเราขับรถเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีสะพานหรือทางด่วนเราก็สามารถไปที่หมายได้เร็วใช่ไหมไอ้สะพานหรือทางด่วนเนี่ยมันชื่อว่า myelin sheath ก็แล้วกัน myelin sheath นะท่านจะเห็นว่ามันเป็นกระเปาะกระเปาะอยู่ตรงกลางเปรียบเสมือนสะพานให้เราสามารถข้ามไปได้ดังนั้นถ้าสมมติว่าเซลล์ประสาทตัวไหนหรือ neuron ตัวไหนเนี่ยมี myelin sheath เป็นกระเปาะสั้นๆหลายๆกระเปาะ เส้นประสาทนั้นหรือ neuron นั้นเนี่ยก็สามารถ เดินทางไปสู่ จุดหมายได้เร็วคือเรียกว่าสั่งการแล้วก็ปลายทางเนี่ยรับกระแสประสาทได้เร็วแต่ถ้าสมมติว่าเส้นประสาทไหนไม่มีไอ้ตัวไมอิลินนี้เลยหรือไม่มีตัวกระเปาะนี้เลยเนี่ย การสั่งการของสมองก็ไปได้ช้าเปรียบเสมือนรถมันติดไม่มีทางด่วนขึ้นไม่มีสะพานขึ้นเอาง่ายๆตอนนี้ถนนเพชรบุรีนี่ไม่มีสะพานแล้วใช่ไหมปิดไปอันหนึ่งรถก็จะติดแบบเดียวกันไอ้ตัวไมลินเนี่ยก็เปรียบกับสะพานตัวของโรคนี้ท่านดูคำว่า many kind กันละกันนะมันก็จะมี metachromatic leukodystrophy อันนี้ก็คือโรคของน้องเดลตันเป็น ส่วนอีกอันนึง โรคนี้อยู่ใน Lorenzo Oil นะหนังเรื่อง Lorenzo Oil ก็คือ adrenoleukodystrophy adreno ก็คือมาจากต่อม adrenal ต่อมหมวกไต adrenoleukodystrophy เป็นโรคอาการเดียวกันเลยและเกี่ยวกับสมองเหมือนกันเลย เรื่องของ Lorenzo Oil ที่เป็นโรคคล้ายๆกับน้องเดลตันเนี่ยเรื่องมันมีอยู่ว่าในปี 1984 นะครับลอเรนโซเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีอายุประมาณ 8 ขวบเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะหนังเรื่อง Lorenzo Oil เนี่ย based on true story Lorenzo Oil อยู่ดีตอนนั้น 8 ขวบวิ่งเล่นอะไรได้อยู่ดีก็เริ่มล้ม เริ่มควบคุมการกินการกลืนไม่ได้และสุดท้ายก็คือต้องนอนอยู่กับที่เลยไม่สามารถไปไหนมาไหนได้หายใจได้อย่างเดียว ปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่พาไปตรวจหมอบอกโรคเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ชื่อว่า ALD ใช่ไหมแต่ว่าโรคของน้องเดลตันเป็น MLD นะคล้ายๆกันนะ หมอบอกว่าโรคเนี้ยไม่มีทางรักษาในปัจจุบันนี้นะ แล้วก็แนะนำให้เขาเนี่ยไปหากลุ่มของคนที่เป็นโรคเดียวกันปรากฏว่ากลุ่มที่เป็นโรคเดียวกันเนี่ยคุณพ่อเขาชื่อว่าอากุสโตก็ไป พอไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้มีการรักษาอะไรแต่เป็นการ ช่วยเหลือกันทางด้านจิตใจเหมือนกับคล้ายๆว่าครอบครัวนั้นครอบครัวนี้เนี่ยก็เป็นนะ เราเข้าใจกันว่าโรคเนี่ยสุดท้ายเด็กจะต้องเสียชีวิตก่อนอายุ20ปี คุณพ่อเขารับไม่ได้ คุณพ่อเขารับไม่ได้เขาก็แยกตัวออกจากกลุ่มแล้วไปทำการค้นคว้าเองนะที่ห้องสมุดใหญ่ ของอเมริกา เขาไม่ได้นักวิทยาศาสตร์ด้วยเขาเป็นคนปกติเนี่ยแหละ เขาไปศึกษาสมัยนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ เขาไปศึกษาหาข้อมูลจนได้ข้อมูลมาว่าเอ้ยโรคเนี้ยเกิดจากการที่สมองของลูกของเขาเนี่ยไม่สามารถกำจัดกรดไขมันสายยาวที่ชื่อว่า VLCFA หรือ Very Long Chain Fatty Acid นะฟังดูง่ายๆนะ Very Long Chain Fatty Acid พอไอ้ตัวเนี้ยไม่สามารถ กำจัดจากสมองได้มันก็เลยไปทำลายไอ้ตัวไมอิลินก็คือไปทำลายไอ้ตัวกระป๋อง ให้เสียไป พอตัวไมอิลินไม่มีในตัวเซลล์ประสาท neuron ปุ๊บเนี่ย ลูกเขาก็เริ่มเกิดกลายเป็นอัมพาตซึ่งตรงนี้เนี่ยขอให้ท่านดูอีกสไลด์หนึ่ง โรคนี้โรคน้องเดลตัน น้องเดลตันเกิดมาเป็นโรคทางพันธุกรรมเหมือนกันไม่มีเอนไซม์ที่ชื่อว่า Arylsulfatase A นะไม่มีเอนไซม์ตัวนี้ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้จะไปทำลายสารที่ชื่อว่า sulfatide sulfatide ก็คือซัลเฟตกับ fat ไขมันเหมือนกันใช่ไหมอันนี้เมื่อกี้นี้ very long chain fatty acid ใช่ไหม พอร่างกายไม่สามารถผลิตตัวเอนไซม์ arylsulfatase A ได้เนี่ยก็มี sulfatide เพิ่มมากขึ้นและไอ้ตัว sulfatide ก็ไปทำลายไมอิลิน ในตัวเซลล์สมอง ในตัว neuron แบบเดียวกันเลยใช่ป่ะ โรคมันคล้ายๆกันแบบเดียวกันเลยว่า ร่างกายไม่สามารถทำลายตัว fat ตัวหนึ่งได้อันนี้เป็น sulfatide แต่ใน Lorenzo oil เป็น very long chain fatty acid คราวนี้พอคุณพ่อเขารู้แล้วว่าเฮ้ย สมองของลูกชายเขาไม่สามารถทำลายตัว very long chain fatty acid ได้เขาเลยไปหาข้อมูลว่า มีคุณหมอท่านไหนพอจะทราบบ้างไหมว่ามีสารอะไรเนี่ย จะไปทำลายไอ้ตัว very long chain fatty acid ในสมองของลูกเขาได้บ้างปรากฏว่ามีคุณหมอคนหนึ่งเขาจัดการประชุมนะเกี่ยวกับโรคนี้เขาบอกว่ามีกรดไขมันที่ชื่อว่าโอเลอิก สามารถที่จะลด สารตัวนี้ในสมองได้ ปรากฏว่า คุณพ่ออากุสโตก็เลยลองให้ ตัวลอเรนโซรับประทานแต่ตอนนี้เขาก็ต้อง feed แล้วล่ะใส่ทางสายยางแล้วก็เจาะเลือดตรวจ ปรากฏว่าไม่ลดลง ไม่ลดลงคุณพ่อเขาก็แบบเอ๊ะทำไมมันไม่ลดลงเขาก็ไปหาข้อมูลเพิ่มปรากฏว่ามีการทดลองเมื่อ50ปีที่แล้วมีสารที่ชื่อว่า ferulic acid ferulic acid เนี่ยเป็นกรดไขมันชนิดหนึ่งเหมือนกัน สามารถลดสาร very long chain fatty acid ในสมองของหนูได้พ่อเขาก็พยายามไปตามบริษัทยาต่างๆที่สามารถที่จะผลิต oleic acid ขึ้นมาซึ่งเป็นสารบริสุทธิ์แต่บริษัทยาต่างๆบอกมันไม่คุ้มที่จะผลิตมันแพง เขาก็เลยไปเจอนักเคมีคนหนึ่งที่เกษียณแล้วนะ ซึ่งเคยทำงานในบริษัทยาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะผลิตสารตัวนี้ให้จะสกัดแยกให้ แล้วให้อากุสโตกลับมาทดลองกับลอเรนโซ ปรากฏว่าพอ6เดือนถัดมาเนี่ยนักเคมีท่านนั้นผลิตสาร oleic ได้ คุณพ่อเขาเลยเอา oleic เนี่ยมาผสมกับ oleic แล้ว feed ให้ลอเรนโซ ปรากฏว่าค่า very long chain fatty acid เนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ คราวนี้เขาค้นพบแล้วว่าสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยสามารถชะลอไม่ให้ลูกเขาเนี่ยเสียชีวิตได้ เขาก็ประกาศเลยว่าเฮ้ยเนี่ยลอเรนโซเนี่ย มีผลการทดลองแล้วว่าจากตัวลอเรนโซเองเนี่ยสารตัวนี้ลดลง ปรากฏไม่มีหมอคนไหนเชื่อแต่แน่นอนว่า มีหมอคนหนึ่งเชื่อและใช้กับคนไข้ของตัวเอง แล้วปรากฏว่ามันได้ผล พอมันได้ผลเนี่ย คุณหมอก็เลยบอกว่าโอเค ใครก็ตามที่มีลูกเนี่ยนะเป็นแบบนี้ก็คือกลุ่มที่เคยแบบยอมรับในสภาพในชะตากรรมแล้วว่าลูกตัวเองเนี่ยเป็น ALD เนี่ย เป็นโรคทางพันธุกรรมรักษาไม่หายก็มาลองใช้ Lorenzo oil โดยที่มีคุณหมอท่านเนี้ยเป็นตัวคนควบคุม ปรากฏว่าสาร very long chain fatty acid ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายครอบครัวเลยที่ได้ประโยชน์จาก Lorenzo oil นะเขาก็ตั้งชื่ออย่างที่บอกว่าไอ้น้ำมันที่เขาเอามาให้ลูกเขากินเนี่ยไอ้ oleic กับ oleic acid เนี่ยเอามาผสมกันเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อว่า Lorenzo oil ปรากฏว่าหลายครอบครัวอย่างที่บอกก็คือว่าได้ประโยชน์ คนที่ถูกวินิจฉัยตั้งแต่ต้นพอได้รับ Lorenzo oil ปรากฏว่าอาการดีขึ้น แต่ตัวลอเรนโซเนี่ยด้วยความที่ว่าร่างกายเนี่ยถูกทำลายไมอิลินไปหมดแล้วเนี่ยนะ ลอเรนโซเนี่ยก็เขาเรียกว่า แม้จะได้รับประโยชน์แต่ก็ได้ประโยชน์ไม่มากแต่สิ่งที่ออกุสโตทำนั้นเนี่ย คนที่เป็นโรคเนี่ยได้ประโยชน์อย่างมหาศาลแล้วสุดท้ายเนี่ยออกุสโตเนี่ยได้รับปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตทางด้านการแพทย์นะ ตอนที่เขาได้รับปริญญาเนี่ย ก็มีคนมาถามเขาว่า คุณเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม สรุปว่าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ตัวอากุสโตผู้พ่อบอกว่า ผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ ผมเป็นเพียงพ่อคนหนึ่งเท่านั้น ที่ไม่อยากเสียลูกไป อันนี้ดูต่อ ลอเรนโซ ไม่ได้เสียชีวิตตอนอายุ 20 ปีตามคำทำนาย แต่ลอเรนโซเสียชีวิตตอนอายุ 30 ปี คุณแม่เขามิเชล่าเนี่ยเสียชีวิตก่อนตัวลูกด้วยซ้ำไป คุณแม่เนี่ยป่วยด้วยมะเร็งปอดนะ สุดท้ายเนี่ยลอเรนโซเสียตอนอายุ 30 ปี เพราะว่าทานอาหารแล้วสำลัก แล้วก็ ป่วยเป็น pneumonia ก็คือ เศษอาหารมันลงไปในปอดใช่ไหมแล้วก็เสียชีวิตนะครับนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ อย่างที่บอกคุณพ่อเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยแม้จะช่วยตัวลูกเขาไม่ได้ แต่ก็ช่วยผู้ป่วยคนอื่นๆ ที่ป่วยเป็นโรคเดียวกับลูกของเขาได้ แค่นี้เขาก็ภูมิใจแล้ว แล้วลอเรนโซ ก็ไม่เสียชีวิตโดยเปล่าประโยชน์ เนี่ยอ่ะ คราวนี้ย้อนมากลับที่โรคของน้องเดลตันนะ โรคของน้องเดลตันเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาจะพาไปที่อเมริกาเนี่ย เขาจะไปรักษา gene therapy ซึ่งมีค่ารักษาเนี่ยประมาณ 140 ล้าน gene therapy ตัวนี้ก็คือฉีดเข้าไปในร่างกายเนี่ย ให้ร่างกายเนี่ยไปสร้างสารที่ชื่อว่า arylsulfatase A เนี่ยก็เป็นเอนไซม์ที่จะไปทำลายตัว surfactant ใช่ไหมตัว surfactant เนี่ยจะเป็นตัวบางทีพูดแล้วก็ซัลเฟตกับ fat ก็แล้วกัน ตัว surfactant เนี่ยมันจะเป็นตัวทำลายตัวไมลินใช่ป่ะ แล้วทำให้เขาแย่ไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่า gene therapy ก็คือไปทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยสามารถสร้างเอนไซม์ตัวนี้ได้กลับมาใหม่นะ คราวนี้เราจะมาคุยแบบบ้านๆนะโรค MLD เนี่ยใช่ไหมโรค MLD มันก็จะมี พระเอกผู้ร้ายเนี่ยสามตัวก็แล้วกัน พระเอกก็คือ arylsulfatase ก็คือตัวเอนไซม์ตัวหนึ่ง นะตัวผู้ร้ายก็คือ surfactant เพราะผู้ร้ายตัวเนี้ยจะไปทำร้ายนางเอกที่ชื่อว่า myelin sheath ที่หุ้มเอาไว้นึกออกว่าที่หุ้มปลายประสาทเอาไว้ คราวนี้ถ้าสมมุติเราคิดแบบบ้านๆว่าโอเค ถ้า gene therapy ก็คือไปหาทางเพิ่ม arylsulfatase ให้กลับมาทำงานได้ตามปกติ นะ แล้วเราจะหาทางลด surfactant ยังไง เหมือนกับที่คุณพ่ออากุสโตเขาคิดที่ปลายทางว่าเขาจะหาทางลด surfactant ยังไง เพราะถ้าลด surfactant ได้ surfactant ก็ไม่ไปทำลาย myelin sheath ถูกไหม ถูกปะ surfactant จะลดอย่างไร หมอก็พยายามหา paper อันนี้หาเร็วๆนะ หาคร่าวๆ ไปเจอ paper หนึ่งที่ชื่อว่า Polyunsaturated Fatty Acid Deficiency Effect Surfactant เอาสรุปแบบสั้นๆก่อนก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าถ้าคนเราขาดสารที่ชื่อว่า polyunsaturated fatty acid เนี่ยในสมองปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ สมองมันฝ่อได้ เพราะว่าไอ้ตัว surfactant เนี่ยมันไปทำลายตัวสมอง ทำให้ไอตัว white matter เนี่ยมันหดตัวลงก็เกิดอัลไซเมอร์ ฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่าเราจะป้องกันอัลไซเมอร์เนี่ย เราก็ควรกิน poly unsaturated fatty acid หรือเขาตัวย่อคือ PUFA supplement คือกินไอตัวเนี้ยเข้าไป ถ้ามุดกินตัวนี้เข้าไปเนี่ยไอตัว sulfatide เนี่ย พอมันถูกทำลายได้ง่ายขึ้น นะ ถ้ามันถูกทำลายได้ง่ายขึ้น มันน่าชะลอนะใช้คำพูดว่าชะลออาการของโรค ได้ แต่อันนี้หมออ่านคร่าวๆนะ ถ้ายังไงอาจจะเป็นแรงบันดาลใจนะในระหว่างที่รอการรักษา ที่ประเทศอเมริกานะ gene therapy สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเดลตันแล้วก็ครอบครัวของน้องเดลตันนะครับ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะครับนะ ขอให้น้องเนี่ย ได้หายไวๆนะครับ จากวิธีการรักษาไหนก็แล้วแต่ที่สามารถทำให้หายเนี่ยขอให้สามารถ กลับมาเป็นปกติได้นะครับ ก็ สาระความรู้ที่ดีจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ.